โอเคฮะ ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไลน์เรนเจอร์กันทุกเพศทุกวัยกันด้วยนะครับ พบกับผมช่อง WUTDCX2 กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาแนะนำการใส่เกียร์นะครับ เป็นเกียร์หูฟังลีโอนาร์ด8ดาวนะครับผม จะใส่ให้ตัวไหนมันคุ้มที่สุดนะครับ เพื่อดึงศักยภาพของเกียร์หรือเรนเจอร์ตัวนั้นออกมาได้มากที่สุดนะครับผม ผมก็จะมาแนะนำเลยนะครับผม ส่วนมากผมเห็นเขาไปโพสต์ถามในไลน์กลุ่มกันเยอะมากเลยนะครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับว่าควรใส่ตัวไหนดีนะครับ มา เราไปกันเลยนะครับผมมากดไปที่ทีมครับผม ผมจะแนะนำให้เป็นใส่ตัวกันบินนะครับผม โอเค กันบินเนาะเราหาแป๊บหนึ่งนะมันจะมีบอก สกัดกั้น unit บินนะครับผมโอเค มานะครับผม ผมก็จะเลือกใส่ เซลลี่แล้วกันนะครับ เป็นเซลลี่หมากรุกนะครับ หรือ มูนนะครับผม ทำไมต้องใส่มูนนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับผมนะ เนี่ยเห็นปะ skill เพิ่มความเร็วการโจมตีนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้ก็คือมันสามารถใส่ได้นะครับ ค่าที่ 4 นะครับ เพิ่มความเร็วการโจมตีนะครับ เดี๋ยวกดไปตัวหมากรุกอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค สกัดกั้น unit บินนะครับ กดไปเลยนะครับ แล้วก็กดไปที่อุปกรณ์นะครับผมนะสมมติตรงนี้เราจะใส่เห็นไหมมันสามารถใส่ได้นะครับ เพิ่มความเร็วการโจมตี สมมุติถ้าเราจะเพิ่มเราก็ไปตรงนี้นะครับผม เพิ่มศักยภาพมันนะครับ นะตรงนี้เลยนะครับ ก็มันบวกเหมือนเกียร์ปกตินะครับ ค่าที่ 4 ของเรานะครับ แต่ผมมองว่าไม่ควรไปบวกมันนะครับ เพราะว่าขนนกตัวนี้หายากมากเลยนะครับผม เอาไป บวก เกียร์ที่มัน ค่ามันดีกว่านี้นะครับ อันนี้มันเป็นเกียร์ฟรีเนาะแต่มันก็ไม่ถึงกับว่าน่าเกลียดเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็ไปใส่ ผมจะใส่ให้ฮอกกี้แล้วกันนะครับผม ปุ๊บ เห็นไหม ก็สามารถใส่ได้เลย หรือเราจะไปใส่ตัวอื่นก็ได้นะครับผม ปั๊บ มาแล้วเห็นไหม เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นนะครับผม ถ้าเราไปทำไมมันขึ้นแบบนี้ใช่ไหม ผมก็ลืมบอกนะครับ ก็คือ ไอ้ค่าเกียร์ตัวเนี้ยค่าที่ 4 ค่า N นะครับ มันเป็นการเพิ่มความเร็วการโจมตีนะครับ ก็คือ ใส่ให้มัน เรนเจอร์ที่มี skill ตัวนี้นะครับ ก็คือนี้นะครับ น่าจะเป็น skill ที่2นะครับ เห็นปะมันก็จะขึ้นให้แล้วนะครับผม เพิ่มความเร็วการโจมตีก็คือใส่เกียร์ค่าที่ 4 ตัวเนี้ยให้มันเหมือนกับ skill ของ ranger ตัวนั้นๆนะครับผมตัว ranger ตัวนี้มีเพิ่มความเร็วโจมตีใช่ไหมครับ อันนี้ก็เพิ่มความเร็วโจมตีไปอีกนะครับผมก็ประมาณนั้นเลยนะครับ หรือใครที่มีตัวบินนะครับ ที่มันมี skill เพิ่มความเร็วการโจมตีนั่นแหละครับ ก็คือสามารถใส่ได้เลยนะครับผม ประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวลองใส่ ใส่ให้ดูนะครับผม ใส่ไปเลยนะครับ ก็สามารถสอยการบินได้ล่วงเร็วมากขึ้นนะครับ มีเพิ่มความเร็วการโจมตีนะครับผม เดี๋ยวลองทดสอบดูขนนกมี2อันพอดีนะครับ เดี๋ยวเราลองหาตัวบินนะครับ ตัวไหนก็ได้ที่มีตัวบินนะครับ ลองทดสอบให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ สอยไอโบตัวนี้ก็ได้นะครับผมมาลองดูนะครับ ก็มีขนนกอยู่2ขนพอดีนะครับ ลองดู แต่จริงๆไม่ใส่เกียร์ตัวนี้ก็ใส่เกียร์พวก แหวนคิธรรมดามันก็ล่วงแล้วนะครับสำหรับตัวนี้เนาะมันไม่ได้ถึกอะไรนะครับ โอ้มาถึงก็แช่เลย กดแช่ไปแล้วกัน สำหรับคนที่อยากได้ค่าที่4นะครับ สามารถดึงศักยภาพมันออกมาใช้นะ มา ล่วงแน่นอนครับผมโดน ทีมีเจ็บอ่ะ ดูดิ ตัวบินไม่ได้บินมาถึงป้อมเราเลยนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตนะครับ นะถ้าเป็น เซลลี่หม้อต้มก็ไม่มาถึงแน่นอน เพราะว่ามันแพ้ทางธาตุนะครับ อันนี้ก็ขนาดไม่แพ้ทางธาตุก็สอยง่ายมากเลยนะครับผม นะขนาดแค่เลเวล140เองนะครับ เขาพัดเหรอเราต้องพัดกลับซะหน่อยเดี๋ยวแพ้นะครับ เห็นไหม โอ้โหมันออกมาไวมากเลยนะครับผม ถ้าการบินไม่ดีเรียบร้อยนะครับโดนมันสอยแน่นอนนะครับผม เห็นไหมครับก็นี่แหละครับวิธีการใส่เกียร์ให้ถูกนะครับดึงค่าเกียร์ออกมาใช้นะครับผม นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการนำคลิปต่อไปด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ